วันนี้ การกำจัดยุงลายพาหะโรคไข้เลือดออก ยุงก้นป่อง พาหะโรคร้ายมาลาเรีย และยุงชนิดต่างๆรวมทั้งการกำจัดแมลงในเรือกสวนไร่นาของพี่น้องชาวไทย สามารถกำจัดได้ง่ายปลอดภัยไร้เสียงรบกวนและประหยัดกว่า ด้วยเทคโนโลยีเครื่องพ่นควันกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun เครื่องพ่นควันกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun สะดวกใช้ เนื่องจากน้ำหนักเบาใช้งานง่ายปลอดภัยผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้วจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขและที่สำคัญทำงานเงียบไร้เสียงรบกวนแตกต่างจากอุปกรณ์หรือเครื่องมือชนิดอื่นๆเครื่องพ่นควันกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun ประกอบด้วยอุปกรณ์ส่วนต่างๆดังนี้ กระป๋องบรรจุน้ำยา ที่สามารถบรรจุน้ำยาได้ถึง 2,000 ซีซี แก๊สกระป๋อง หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป วาล์วปิดเปิดแก๊ส สวิตช์จุดแก๊ส ด้ามจับพร้อมคันโยกปั๊มน้ำยา และท่อพ่นน้ำยา เครื่องพ่นควันกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากตามขั้นตอนดังนี้ 1. เพียงหมุนกระป๋องบรรจุน้ำยาออกจากตัวเครื่อง 2. ผสมน้ำยากำจัดยุงหรือน้ำยากำจัดแมลงกับน้ำมันดีเซลลงในกระป๋องตามอัตราส่วนที่ระบุมาจากบริษัทผู้ผลิตน้ำยาแต่ละชนิด คนให้เข้ากัน 3. ติดตั้งกระป๋องน้ำยาเข้ากับตัวเครื่อง 4. ติดตั้งกระป๋องแก๊สเข้ากับตัวเครื่อง 5. หมุนวาล์วทวนเข็มนาฬิกาเพื่อเปิดแก๊ส 6. กดสวิตช์จุดแก๊ส 7. ปรับปริมาณเร่งหรือเบาแก๊สตามต้องการ โดยการหมุนวาล์ว และเพื่อการใช้งานที่สมบูรณ์ ควรปรับเปลวแก๊สให้เป็นสีแดงเรือง 8. บีบคันโยกที่ด้ามจับเพื่อปั๊มน้ำยา พ่นควันออกไปในบริเวณที่ต้องการ เครื่องพ่นควันกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun จึงมีจุดเด่นที่ไร้เสียงรบกวนขณะพ่นใช้งาน และมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าเครื่องมืออุปกรณ์อื่นๆ เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานความร้อนจากแก๊สกระป๋อง แทนการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อเปิดวาล์วแก๊สจากกระป๋องจะถูกส่งผ่านวาล์วไปยังหัวฉีด และเมื่อกดสวิตช์จุดแก๊ส ไฟจะติดที่บริเวณหัวเผาน้ำยา หมุนวาล์วเร่งหรือเบาแก๊สเพื่อให้เครื่องร้อนได้ที่ โดยสังเกตได้จากสีของหัวพ่นไฟข้างใน ถ้ายังสีดำอยู่ แสดงว่าเครื่องยังร้อนไม่พอ ต้องเร่งแก๊สให้แรงขึ้น จนกระทั่งหัวพ่นไฟเป็นสีแดงเรือง เมื่อบีบคันโยกที่ด้ามจับเพื่อปั๊มน้ำยาขึ้นมา น้ำยาก็จะถูกความร้อนเผาไหม้ เกิดเป็นแรงดันลม แล้วถูกพ่นออกมาเป็นหมอกควัน โดยไม่มีเสียงรบกวนขณะพ่น ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมของเครื่องพ่นกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun สามารถพ่นเป็นหมอกควันได้ละเอียด และได้ปริมาณหมอกควันมากแม้ใช้น้ำยาเพียงเล็กน้อย การใช้พ่นในห้องพื้นที่ขนาด 3 ตารางเมตร บรรจุน้ำยาพอให้ปั๊มได้ พ่นเพียงไม่นานก็ได้กลุ่มหมอกควันเต็มพื้นที่ การใช้พ่นกำจัดยุงและแมลงตามแหล่งเพาะพันธุ์ ท่อระบายน้ำ ภายในบริเวณโรงงาน หรือตามบ้านขนาด 100 ตารางวา บรรจุน้ำยาเพียงแค่ 500 ซีซี พ่นเพียง 2-3 นาที หมอกควันก็ครอบคลุมทั่วบริเวณพื้นที่ สำหรับการใช้พ่นกำจัดยุงและแมลงตามเรือกสวน ควรยืนพ่นอยู่เหนือทิศทางลม บรรจุน้ำยาเต็มกระป๋อง 2,000 ซีซี ใช้พ่นในพื้นที่นาขนาด 3 ไร่ พ่นได้นานประมาณ 1 ชั่วโมง โดยพ่น 30 นาทีแล้วปิดเครื่อง พักสักประมาณ 5-10 นาที แล้วค่อยพ่นต่อไปอีก 30 นาที หมอกควันก็จะครอบคลุมไปทั่วทุกอณูของพื้นที่ เครื่องพ่นกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun จึงช่วยประหยัดทั้งแรงงาน ประหยัดเวลาและประหยัดน้ำยาที่ใช้พ่นอีกด้วย พิสูจน์ได้จากการใช้งานจริง โดยผู้ใช้งานจากหลากหลายอาชีพ
ครับพอถึงหน้าฝนนี่ก็ฝนตกแล้วก็มีน้ำขังยุงเยอะยุงเยอะครับก็ใช้เครื่องพ่นยุงนะครับเป็นรุ่นเก่า นะครับที่ใช้ก็เสียงดังมากเลยแล้วก็ เปลืองน้ำมันด้วย ครับมาเจอเครื่องรุ่นใหม่นี่ก็เล็กกระทัดรัดดีฮะน้ำหนักเบาคุณภาพประสิทธิภาพก็ดีฮะควันออกมาดีมากเลยนะครับเงียบ เงียบดีแล้วก็ใช้แก๊สประหยัดด้วยครับ
เคยใช้เป็นเครื่องสะพายหลังนะคะแต่รู้สึกว่า มันไม่ดีนะคะมันหนัก แล้วก็สิ้นเปลืองแรงงานเพราะว่าอย่างน้าเองเนี่ยก็ทำไม่ได้ต้องจ้างเขาทำแต่ตอนนี้นะคะน้าใช้เครื่องนี้ค่ะน้าทำเองได้ค่ะฉีดเองได้เลยนะคะแหล่งที่พ่นก็เข้าที่น้ำขังบ่อน้ำแล้วท่อน้ำค่ะ ตรงแอ่งน้ำที่มีค่ะเราก็ไปพ่นค่ะ 2-3 ทีเท่านั้นเองค่ะแล้วก็ไม่มียุงเลยค่ะพอใช้เครื่องนี้แล้วนะคะลืมเครื่องที่ใช้มาเมื่อก่อนๆนี้เลยเครื่องนี้ใช้ง่ายมากค่ะ
เมื่อก่อนใช้เป็นเครื่องน้ำมันที่เปลืองตังค์ เครื่องนี้เบาประหยัดใช้ง่าย มันไล่ยุงไล่แมลงได้ค่ะ และเสียงเงียบอยากให้ชาวบ้านใช้กันทุกคนค่ะ
และเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานที่ถูกต้องและปลอดภัยสูงสุด ผู้ใช้เครื่อง ควรศึกษาคู่มือการใช้งานเครื่อง ข้อมูลของน้ำยาและแก๊สก่อนที่จะนำมาใช้กับเครื่องให้ละเอียด ควรสวมใส่ชุดที่มิดชิดรัดกุม สวมถุงมือ ใช้ผ้าปิดจมูก และใส่หน้ากากป้องกันทุกครั้ง ควรยืนอยู่เหนือทิศทางลมขณะทำการพ่นควัน ต้องปิดพักเครื่อง 5-10 นาที หลังการใช้งานนาน 30 นาที เพื่อป้องกันความร้อนสะสม หลังจากพ่นควันเสร็จแล้ว ผู้ใช้งานต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดทันที และควรจัดเก็บเครื่องให้เรียบร้อยหลังการใช้งาน โดยปิดวาล์วแก๊ส แล้วรอจนเครื่องเย็นลง หมุนกระป๋องน้ำยาออก ปั๊มน้ำยาที่ค้างในท่อออกให้หมด น้ำยาที่เหลือให้เทใส่ภาชนะเก็บไว้ ถอดกระป๋องแก๊สออก แล้วเก็บเครื่องพ่นควันและอุปกรณ์ไว้ในที่ร่ม แห้ง โปร่ง ห่างจากประกายไฟ พ้นมือเด็กและสัตว์เลี้ยง เครื่องพ่นกำจัดยุงและแมลง Anti Mosquito Smoke Spray Gun เทคโนโลยีล้ำสมัย โดยวิศวกรคนไทย ประหยัด ใช้ง่าย ปลอดยุง ปลอดภัย ไร้เสียงรบกวน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องชาวไทย